สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง ลุงป้าน้าอา พ่อโซนแม่โซน ปู่ย่าตายาย สู่ผู้สู่คนนะครับ มื้อนี้ช่องบ่าวทูนรับทรัพย์ร่ำรวย มีข้อมูล ข้อควรระวังก่อนใช้ยาฟ้าทะลายโจร ขอบคุณข้อมูลดีๆ จากกระทรวงสาธารณสุข สายด่วน 1669 ศูนย์เอราวัณ สำนักการแพทย์ด้วยนะครับ ยาฟ้าทะลายโจรมีฤทธิ์ต้านการอักเสบ บรรเทาอาการป่วยโควิดที่บ่รุนแรง ลดโอกาสที่โรคจะลุกลามลงปอด ข้อควรระวังก่อนใช้ยาฟ้าทะลายโจรนะครับ เมื่อเฮาอิใช้เมื่อรู้ว่าสัมผัสใกล้ชิดกับผู้ป่วยโควิด และเริ่มมีอาการป่วย ยาที่ใช้ต้องผ่าน อย. และเป็นชนิดที่มีการกำหนดสารเอนโดกาโพไลด์ ควรกินยาฟ้าทะลายโจรที่มีสารเอนโดกาโพไลด์ มื้อละ 180 มิลลิกรัม แบ่งมื้อละ 3 ถึง 4 ครั้ง บ่ควรกินเกิน 5 วันติดต่อกัน บ่ควรกินร่วมกับยาบางชนิด เช่น ยาต้านการแข็งตัวของเลือด ยาลดความดัน ควรระวังหากใช้ในขณะมีไข้สูง หรือผู้ป่วยที่มีโรคตับและไต ควรระวังการใช้ในคนที่แพ้ หญิงมีครรภ์ หรือให้นมบุตร ข้อสำคัญเลยนะครับ ถ้าผ่านไป 3 มื้ออาการบ่ดีขึ้น ควรไปปรึกษาแพทย์ ไปหาหมอ จะดีที่สุดนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จากกระทรวงสาธารณสุข สายด่วน 1669 ศูนย์เอราวัณ สำนักการแพทย์ด้วยนะครับ บ่าวทูนบ่มีเจตนาละเมิดลิขสิทธิ์ท่าน ขอให้ท่านอภัยให้บ่าวทูนด้วยนะครับ ถ้าหากบ่าวทูนทำการละเมิดลิขสิทธิ์ท่านใดๆ ก็ตาม ต้องขออภัยมา ณ ที่นี้ ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ลุงป้าน้าอา พ่อโซนแม่โซน ตายาย ปู่ย่า กินยาให้ถูกต้อง ให้ปลอดภัยจากโควิดกันทุกคนนะครับ สาธุ สาธุ สาธุครับ สวัสดีครับ